สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
ครับผม วันนี้ขับรถอยู่ครับผมกำลังเดินทางครับ เดินทางอีกแล้ว
เดินทางอีกแล้ว
ไปมองคุณเคยแล้ว มุกดาหารอีกแล้วครับผมพี่น้อง ภารกิจพิชิตหมูอีกแล้ววันนี้
ไปซื้อเนื้อหมูอีกแล้วแต่ว่าจะมีแดดตากบอนะคะ
ครับแล้วก็ไปหาข้าวกินด้วยเรายังไม่ทานข้าวเลยเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วยังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะฮะ พี่น้องเอ้ยมาพอไอ้อีหยังบุคนาอึมครึมหมงไงนึง
ฝนตกพายุเขาเนาะ
<laughs> นะพายุเข้าก่อนพายุซื้อพายุยังมุจำอะไรกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่านี้เราไปทำอะไรบ้างนะครับผมชีวิตหนึ่งวันไปครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง
อ๋อฝนตก พ่อถือไปเนี่ยกัน
ถึงมุกดาหารแล้ว <laughs> ถึงยังไง
เดินมา ยัง
<laughs> อยากไป สายเอฟพี่น้อง
สวยเนาะ
สายเอฟมาอีกแล้ว ฝนตกครับพี่น้องฝนตกปุ่นนะ
อันนี้ส่วนหมูชม
ฝนตกฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตก ก็เดี๋ยวรอให้ฝนซาสักหน่อยแล้วต้องเข้าไปร้านใจละ
นี่คือไปเรียก
ฮะ ไปแล้วบ่ <laughs> ไปโหลดไป
จะไม่อยู่อย่างนี้นี่ละค่ะคันบอกเข้าไปกับเป็นนางเนื้อรถถึงเนาะ
ไปหลังไป โอเคจ้าไปเลย
อันนี้ใส่ในตรงสัญญานะคะ สวยไหม
มาเดินทางอะไรไปน้องพาเมียมาเดินทางอีกแล้วนะจ๊ะ พาคุณแม่มาอยาหางอีกแล้ว อะไรอะ
กระเป๋าสวยไหมพ่อ
ฮะ
กระเป๋า
จะมาเอาตัวนี้เหรอ
อยากได้
ฮะ
สวยไหม
<laughs> ได้อยู่นี่ราคาโอเคอยู่นี่เซลล์50%ไหน
ราคาปกติเท่าไหร่อ่ะ 3,600
จะบาทเหรอ
3,600
ไป เอาจุดอะไรแต่อะไรดีกว่า <laughs>
อ๋อมันสวยเลยพ่อ
มันลดก็เหลือประมาณ1,500ใช่ไหม
1,800
ฮะ
1,800กันเนาะ
เอาใบนี้แหละบอกเขาถ้าจะเอาน่ะ
3,600สวยไหม อืม สีดำสวยละ
บอเอาสีดำงาม
สีดำนะ
อุ้ยมีสามสีเว้ยตอนนี้เอาแล้ว
สามสี อันนี้สีอะไร
หายแล้วได้มาสีเหลืองกูอะ
อันนี้เขาเรียกสีอะไร
สีไอ้สีเทา
ช็อกโกแลต อ๋อว่าสวยเอาสีแดงนะ
แล้วแต่
สีนี้สวยไหมล่ะ
แล้วแต่ชอบแล้ว
ก็ไปหน่อยเถอะวะ
เอ้า ก็เลยแล้วชอบ
คือสิใส่โทรศัพท์เบิด
อุ้ย สีใหญ่ไปซ้ำไหนเอ่ย
บอก
เอาละพี่น้องเอาไปมาเลยกระเป๋าอยู่ไหนเมียข่อย
สวยปะ
ไม่ไม่สวย มันเจ้าถือแล้วงามแล้วมีปอมมั้ง
สีแดงเหรอ เอาสีนี้ละ
บอกดวนกาเขาด้วยนะ
เดี๋ยวดูข้างในก่อน
ตอนนี้ดูโรบินสันไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นสายเอาไว้คล้องที่แขนนะคะตัวนี้จะเป็นสายสปอร์ต
ดูโรบินสัน โอ้คืออย่างคืออะไรเลยเนี่ย
เราไม่หลายช่อง
บ้า
รับเป็นแบบนี้เลยนะคะ
มาแค่เหลือมาไป วันนั้นเห็นไหมวันนั้นเห็นไว้เหรอ
วันนั้นมาดูแล้วไปเลือกสีว่าจะเอาสีดำหรือสีแดง
กลัวแล้วฉันเบิ่งแล้วนี่เป็นแต่เสียเงินเถอะเนาะ
บอตอนแรกว่าเดี๋ยวคิดว่าเอาดำหรือแดงเนี่ยสิแม่เดี๋ยวเอาสีแดงดีกว่ามันสวยแล้ว
เหรอ โอเคจ้ะไปจ่ายตังค์กัน จ่ายตังค์จ้าจ่ายตังค์ ทำไมเอาใบถูกอ่ะ จอย ใบละ200 กว่าบาทคือเปล่า <laughs> ยัง โม้ชนะเพื่อนผัก ว่ะ
เพิ่นทักว่าเพิ่นทักว่าเอาไปใส่หยังน้อใบน้อยคักว่าซั่น
พาไปกินข้าวเลยตอนนี้ อ๋อใช่เลยที่แนวแหละ ใช่ไหม
ของกรุงไทยแคปคอมนะคะ โอนได้จากของ SCB แล้วก็กสิกร
กสิกร กรุงไทยเหรอฮะ
กรุงเทพได้ไหม
กรุงเทพนะ ดีป่ะอะไร ดีไหม
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่
จ้า
ได้แล้ว
ไปหากินข้าวมา ขอหิวข้าว
ฮะ
ตามใจแล้วต้องตามใจผัวด้วยโอเคไหม เฮ้ยอย่างเงี้ยสิล่ะ
อยากกินอย่าง
เฮ้ยไปไหน
คือว่าอยากอาหารตามสั่ง
ฮะ
ต้องมีเรื่องอาหารตามสั่งอยู่นี่
เป็นแนวอย่างเดียวเลยปะ
บ่ได้บ่ได้
หันหน้ามานี่ เฮ้ย หันหน้า
อีหยังอ้วน
หันหน้ามานี่ ปีแนวอยากแล้ว
คือหันหน้าอีหยังอยากอีหยัง โอ้ยขอพอเลยอ้วน คือว่าขอมาหน่อย
เออห้องเจ้าน่ะไปกันเลย
น่าใครสั่งห้องขอเลย
ไปครับพี่น้อง ไปหาอะไรกินกันตอนนี้ โอเคจ้า ออกจากรถไปสันแล้วพี่น้อง ไปต้อนไทยก็เฮ้ย
กินข้าวค่ะ
กินข้าวที่ไหน
ไม่รู้ไปดูก่อน
<laughs> ครับผมพี่น้อง ว่าจะพาเมียไปซื้อเคสใหม่ด้วยนะครับเคสโทรศัพท์เป็นบุญไปใส่จนเคสโทรศัพท์หมุนเงินครับ
มันหลุด
โอเคครับไปกันครับผมพี่น้องครับผมชั่วใครจะได้กินข้าวมานี่
เป็นหยัง
นะ
เป็นหยัง มันเป็นอะไรเหรอพ่อ
เมียคอยเลือกร้าน
อ๋อพ่อแม่เลือกร้านเนี้ยไปร้านนั้นแล้วมันผิดแหม
อ๋อเราก็เลยมากินกะเพราถาดนะครับพี่น้อง กะเพราถาดเนาะ
ยังไม่เคยชิมเดี๋ยวเราดูว่าจานอร่อยไหม
นะ สั่งอะไรไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เอาขอมันใจ
อ๋อข้าวมันไก่ฝนตกพี่น้องฝนตกครับ
มาแล้วก็ขอกินมันไม่ดอกมันฝนตก
ตอนนี้เราอยู่ในเมืองมุกดาหารนะครับ พ่อสั่ง กะเพรา หมูกรอบไข่เจียวพิเศษ
โอ้ ย
ราดข้าว
แม่ขอชิมเลยเด้อ
จ้า
แม่อยากชิม
จะ <laughs> ไม่ถ้าสั่งอันเดียวกันมันก็เหมือนกันเนาะ ก็เลยจะเอาได้สั่งข้าวมันไก่บอก
เออ อยากกินข้าวมันไก่
มารอดูอาหารครับ
ต้นน้ำซุปมันฮ้อนที่สุด
น้ำซุปกันนี่เด้ แกงจืด โอเคน้องรออาหารครับ มาแล้วจ้ามาแล้วของนงเยาอร่อยไหม
ยังไม่ชิมเลย
ฮะ
ยังไม่ชิมเลย เขาเศร้าตอนบ่าย 3ก็จะแซ่บอยู่หรอ
ขณะนี้เวลา บ่าย 4แล้วจ้า
อ๋อ
ข้าวเช้าใช่ไหม มาเลยพี่น้องมากินข้าวร่วมกัน กินข้าวซ้อมกัน น้ำจิ้มไม่ได้แซ่บหรอ สุดยอดครับผม ว้าว
ว้าว
น่ากินน่ากิน น่ากินมากเลยครับ
ไหนขอดูต้มจืดหน่อยพ่อ
ว้าว เอาเลยครับ
เพิ่นแปลกใจว่ามาสองคนคือสั่งสามจาน
งงงง อันเอาไปมาเย่าว่า เจ้ากินซอยแนวให้
ก็แม่อยากกินแน่นั่นอ่ะ
เพิ่นอยากกินกะเพราบัด ก็เลยสั่งอีกครับ
<laughs> แกงจืดนะคะ เดี๋ยวรอกะเพราหมูสับจ้า
จ้าจ้ารอกะเพราจ้า
วันนี้พ่อ ไม่กินหลายอย่างเลยผู้เดียวเพิ่นหิวพี่น้อง ความหิวของคนเด้อกินข้าวเช้าตอน 4 โมงแลงนะคะความหิวของคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้านี้เราจะกินหมดกันไหม หมู่เจ้าทายว่าเบิดบ่ หมู่เจ้าว่าที่ข่อยสั่งมาหลายๆเนี่ยหมู่เจ้าว่าพวกข่อยสิกินเบิดบ่ข่อยว่าผู้ใดก็ต้องทายว่าเบิดแน่นอนเพราะว่าเบิ่งการกินของโอ๊ตแล้วน่าจะเบิดนะคะ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ดูดิสองถาดจะกินหมดไหม ความหิวของคนพี่น้อง
โอ้ สุดยอด
ความหิวของคนที่แบบว่าเบิดมื้อบ่ให้กินข้าว ตอนนี้กินคือข้าวเช้าคือเวลา4 โมงแลง ก็จะหิวแหน่จักหน่อย
มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะอันนี้ข้าวมันไก่หมดไปแล้ว
ใครกิน
<laughs> เจ้าข่อยกินคนละเกิน
เฮ้ยอย่ามาคนละเกินของมีหลักฐานเลย
ค่อยว่าจะกินไม่เบิด ล้านหนึ่งคนละบาทหนึ่ง
ไม่หมดแน่นอน บ่เบิดที่ดี
มากินกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ภาษาอีสานนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่า
เก่งเล่น
แปน มิ่นลิ้น <laughs> เจียว เจียวงามแล้วมันกินเขา
ไปกินร้านก็โม
ฮะ
ไปกินร้านก็โม
เจ้าใช่ปะ
เบิ่งหลักฐานข้าวมันไก่ใครกิน
ใครสั่ง
แม่สั่งแต่แม่ไม่ได้กิน
โอ้ยเจ้าสั่งมาเจ้าบ่เสียบเจ้าก็ไม่ค่อยกิน หรือว่าเสียบอยู่
เอาพี่บอกแห้งเลย
อุ้ยอุ้ย เสียบอยู่ครับเสียบอยู่ โอ้แห้งกับเจ้าอะไรเจ้าไว้ แต่กะเพราอร่อยมากเนาะ กะเพราอร่อยมากนะบอกอยู่เป็น
ข้าวมันไก่มันคนละร้านกับอันนี้
ฮะ
ที่นี่ไม่มีข้าวมันไก่เขาสั่งจากร้านข้างๆมา
เอาคนละร้านกัน อ๋อโอเคครับ
แล้วเขาจะเป็นญาติกัน แต่ตัวนี้คืออร่อย
อร่อยเนาะผ่าน กะเพราถาดนะครับกะเพราถาดเขาเรียก
40 บาทไม่เยอะมาก
เออ เจ้าก็เริ่มกินลายได้เฮ้ย สมมตินี่เขาไม่คิดว่าเจ้าจะกินบะเดียนสาขาเป็นไงล่ะ
ขอหิว
ฮะ
ขอพระอาจารย์พิเศษ
หิวเข่า เจ้ากินแล้วเนี่ยข้าวมังทองได้เนี่ยเหมือนท้องได้2 เดือนอ่อนๆเลย
อาจารย์ธรรมดา
<laughs> มันบ่ต่างกันไม่เสียกับธรรมดาอะไร
เจ้าจ้างพิเศษแล้วเจ้าก็กินข้าวมันไก่อยู่
โอ้พระเจ้า
เว้ยกินหลายก็กัน
เจ้า
อืม
<laughs>
กินไม่หมดเลยอิ่มแล้ว
ฮะ
ว่าจะกินข้าวให้มันเบิด ต้องเห็นคุณค่าของข้าวนะ สั่งมาแล้วก็กินให้มันหมด แต่ว่ามันกินไม่หมดหรอกมันอิ่มแล้ว
โอเคครับผมหลังจากทานข้าวเสร็จเราก็จะไปเอาหมูกันเนาะก็กลับบ้านเนาะพี่น้อง ตอนนี้อ่ะฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงนะครับผมฝนตกพายุเข้านะครับพี่น้องครับช่วงนี้พายุเข้านะวันสองวันนะครับ ฝากดูแลตัวเองด้วยพี่น้องเนาะ ตกเลยอยู่มุกกำลังตกอยู่นี่ มุกจะเจอก่อนเลยเขตริมโขงเนี่ยจังหวัดริมโขงจะเจอก่อนเลยนะเพราะว่ามันมาจากเวียดนาม
น้ำโขงก็สิขึ้นเนาะ
มาจากจีนมาจากเวียดนามแม่นคืนครับผม โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง โอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ